ใครที่เพิ่งเข้ามาดูนะครับยังไม่ได้เคยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนี่ยฝากกดให้กันด้วยนะครับส่วนใครที่ดูมานานแสนนานหรือว่าดูจนมาถึงตอนนี้เลยยังไม่ได้กดให้กันนะครับใจร้ายใจดำมากๆเลยนะอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับอย่าลืมสั่นกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งด้วยนะครับจะได้เป็นกำลังใจในการแบบผลิตคลิปต่อไปเรื่อยๆนะครับ
หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆบ้างไม่มากก็น้อยครับ ถ้ามีคำถามสงสัยอะไรคอมเมนต์มาดูด้านล่างนะชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยครับจะเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปมากเลยนะฮะส่วนจะเป็นคลิปอะไรต่อไปนั้นฝากติดตามด้วยนะครับ
ดูแล้วชอบก็ช่วยกด subscribe ดูแล้วติดใจก็กดไลค์กดแชร์